เคยไหมครับ ที่พยายามจะนึกถึงเรื่องราวในวัยเด็ก ภาพงานเลี้ยงรุ่นครั้งแรก หรือแม้แต่รสชาติของขนมที่เคยกินตอนประถม ภาพมันเคยชัดเจนมากๆเลยนะ แต่พอเวลาผ่านไป ทำไมมันถึงเลือนลาง เหลือแค่ความรู้สึกจางๆ เหมือนดูฟิล์มเก่าๆ ที่เป็นรอยเต็มไปหมด เคยสงสัยไหมครับว่า ความทรงจำพวกนั้นมันหายไปไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Tobton Podcast ที่จะชวนคุณมาสำรวจเรื่องราวลึกลับของสมอง วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอ กับคำถามที่ว่า ความทรงจำเก่าๆ หายไปไหนในสมองเรา หลายคนอาจจะคิดว่ามันคงถูกลบไปตามกาลเวลาเหมือนไฟล์ในคอมพิวเตอร์ แต่ความจริงแล้วมันซับซ้อนและน่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลยครับ ความทรงจำของเราไม่ได้หายไปจริง ๆ ครับ มันแค่ย้ายบ้าน เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ลองจินตนาการว่าสมองของเราเนี่ยเปรียบเสมือนออฟฟิศขนาดใหญ่ที่มี 2 แผนกสำคัญ แผนกแรกคือฮิปโปแคมปัสครับ เจ้านี่เปรียบเสมือนโต๊ะทำงานชั่วคราว ที่คอยรับเรื่องใหม่ๆที่เข้ามา ทั้งสิ่งที่เราเรียนรู้ ประสบการณ์ที่เราเจอ มันจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างไว้ที่นี่ก่อน ส่วนแผนกที่ 2 คือ เปลือกสมอง ซึ่งเป็นเหมือนโกดังเก็บเอกสารระยะยาวขนาดมหึมา ที่เก็บความทรงจำถาวรของเราไว้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทั่วไปหรือเรื่องราวในชีวิต ทีนี้กระบวนการที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเราเจอเรื่องราวใหม่ๆฮิปโปแคมปัสหรือโต๊ะทำงานชั่วคราวของเราจะบันทึกมันไว้ก่อน แต่สมองรู้ดีว่าโต๊ะทำงานมีพื้นที่จำกัด มันจึงต้องมีกระบวนการย้ายข้อมูลไปยังโกดังเก็บเอกสารถาวร กระบวนการนี้มีชื่อเรียกเท่ๆว่า System Consolidation ครับ มันทำงานยังไง หลักๆเลยคือตอนที่เรานอนหลับหรือพักผ่อนครับ ในช่วงเวลานี้ สมองของเราจะทำการเล่นซ้ำหรือ replay เหตุการณ์นั้นๆในฮิปโปแคมปัสเหมือนการเปิดเทปวิดีโอวนไปวนมา แล้วค่อยๆ ส่งสัญญาณข้อมูลชุดนี้ไปสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ ในเปลือกสมอง หรือโกดังของเรา พอเวลาผ่านไปเป็นเดือน เป็นปี ความทรงจำนั้นก็จะถูกฝังรากลึกอยู่ในเครือข่ายของเซลล์สมองในเปลือกสมองอย่างถาวร บทบาทของฮิปโปแคมปัสสำหรับความทรงจำเรื่องนั้น ก็จะค่อยๆ ลดลงไป เส้นทางการเรียกคืนข้อมูลจึงเปลี่ยนไป จากที่เคยต้องวิ่งไปถามที่โต๊ะทำงานชั่วคราว ตอนนี้เราสามารถเดินตรงไปที่โกดังได้เลย แล้วทำไมมันถึงดูเหมือนจางลงล่ะ ถ้ามันยังอยู่คำตอบก็คือ เพราะเส้นทางที่เปลี่ยนไปนี่แหละครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้การเดินไปหยิบข้อมูลในโกดังมันยากขึ้น 1. การเชื่อมต่อมันอ่อนแรงลง หรือ synaptic decay ลองนึกถึงทางเดินในป่าครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยนักหญ้ามันก็จะขึ้นรกใช่ไหมครับ การเชื่อมต่อของเซลล์สมองก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่เคยนึกถึงความทรงจำนั้นเลย เส้นทางนั้นก็จะอ่อนแรงลงทำให้การเข้าถึงยากขึ้น 2. ข้อมูลใหม่มาทับถม หรือ interference โกดังของเรามีการเอาของใหม่เข้ามาเก็บเรื่อยๆครับ บางทีความทรงจำใหม่ๆ ที่คล้ายกับของเก่า ก็อาจจะมาบังหรือทำให้เราสับสนได้ เหมือนเราพยายามหาเอกสารเก่า ในกองเอกสารใหม่ที่เพิ่งเอามาวางทับนั่นแหละครับ 3. หาทางเข้าไม่เจอ หรือ retrieval failure บางครั้งข้อมูลมันยังอยู่ครบถ้วนเลยครับ แต่เราแค่ลืมว่าจะเข้าไปหามันยังไง เหมือนเรารู้ว่ามีของชิ้นนี้อยู่ในบ้าน แต่จำไม่ได้ว่าเก็บไว้ในห้องไหน แล้วเราจะทำยังไงให้ความทรงจำดีๆ อยู่กับเราเป็นนานๆล่ะครับ ข่าวดีก็คือเราสามารถช่วยให้เส้นทางนั้นแข็งแรงอยู่เสมอได้ นั่นก็คือ นอนหลับให้มีคุณภาพครับ อย่างที่บอกไป การนอนคือช่วงเวลาทองในการย้ายและจัดเก็บความทรงจำ ทบทวนเป็นระยะ การพูดถึงเรื่องเก่าๆ การดูรูปถ่ายเก่าๆ หรือการเล่าเรื่องในอดีต คือการกลับไปเดินบนเส้นทางนั้นซ้ำๆ ไม่ให้หญ้าขึ้นรกนั่นเองครับ และก็ดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี การออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์และลดความเครียด จะช่วยให้สมองของเราแข็งแรงและพร้อมที่จะสร้างและรักษาเส้นทางความทรงจำเหล่านี้ไว้ สรุปง่ายๆก็คือ ความทรงจำเก่าๆ ไม่ได้สูญหายไปไหนครับ มันแค่ถูกย้ายจากโต๊ะทำงานชั่วคราว ที่ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสไปเก็บในโกดังถาวรที่เรียกว่าเปลือกสมอง ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Systems Consolidation การที่มันดูเลือนลางไป ก็เพราะเส้นทางการเข้าไปหามันเปลี่ยนไป และอาจจะอ่อนแรงลงตามกาลเวลา ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณนึกถึงเรื่องเก่าๆ แล้วมันไม่ชัดเจนเหมือนเดิม ก็ต้องไม่เสียใจไปนะครับ แค่รู้ไว้ว่ามันยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งในสมองของเรา รอให้วันที่เราจะหาเส้นทางที่ถูกต้องกลับไปเจอมันอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามฟังกันในวันนี้นะครับ ถ้ามีคำถามหรือหัวข้อไหนที่อยากให้เรานำมาพูดคุยกัน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ EP ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ